ทุกวัย
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่
สวัสดีครับ นี่คือ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับการเกาะติดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของผู้เข้าแข่งขัน แปด คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี ห้า แล้วก็มาถึงการเลือกเพลงครั้งสุดท้ายของผู้แข่งขัน สอง คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี ห้า ซึ่งโจทย์สำหรับการแข่งขันในวันเสาร์นี้ก็คือ mini คอนเสิร์ตความยาว สามสิบ นาที ซึ่งมีข้อกำหนดว่าทั้งสองคนจะต้องร้องคู่กับรุ่นพี่จาก The Star หนึ่งเพลง และร้องเพลงใหม่ของตัวเองด้วย และอีกหนึ่งเพลงที่เขาจะต้องร้องเป็นเพลงปิดการแข่งขันในวันอาทิตย์ ทั้งสองคนจะทำ mini คอนเสิร์ตครั้งนี้ในรูปแบบไหนไปชมกันเลย
อ่าก่อนอื่นขอคอมเมนต์เมื่อวันเสาร์ ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ดีแต่ น่าจะดีได้กว่านี้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดของ Dew ที่ที่ Dew มีแต่ Dew ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์ท้ายสุดคือการร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าวีคเนี้ยสิ่งที่คุณนั้นคุณต้องลดการพูดแล้วที่มันมันมันจุดด้อยมากคือการสื่อสาร ตัวเพลงมันสื่อสารแต่การพูดบิ้วส่งไปที่เพลงมันไม่สื่อสาร ถ้าเผื่อเราดูแค่สรุปว่าบ้ากับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมทำมันดีไหมดี แต่พูดส่งไม่ไม่รู้เรื่อง มันก็เลยไม่เปรี้ยง มันก็เลยไม่พีค มันก็เลยที่พี่บอกมันไม่สื่อสาร ด้วยนะครับมาว่ามา
อ่าเลยครับเชิญครับอยากร้องเพลงอะไรมั่งคอนเสิร์ตคืออะไรชื่อคอนเสิร์ต
ครับ คอนเสิร์ตคอนเซ็ปต์ชื่อว่า In My Memory ครับ
In my memory ครับ
ประมาณว่าเป็นความทรงจำในเกี่ยวกับ เส้นทางการเป็นนักร้องและการมายืนตรงจุดนี้ของผม
ครับ
จะเริ่มด้วยเพลง นักร้องบ้านนอกครับเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
แล้วก็ได้เข้ามาเรียนเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็ได้เข้าไปเป็นนักร้องในผับ
อือฮึ
อืม feel ที่สองก็เป็น feel ที่อยู่ในผับเป็นสนุกสนุกครับ
ครับ
เพลงอะไรครับ
ก็คือจะเอาเพลงขอบใจจริงๆกับแตกหัก มาทำเป็นเพลงแบบว่าเร็วๆล็อกๆแบบว่าในผับ ผสมพวก rock and roll หรือว่าสกาเข้าไปนิดนึง แทงโก้ด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ
อยากได้ L O V E อีกเพลงนึงด้วยเป็นเมดเล่
อ๋อฮะ
อ่าอ่าโอเค
เป็นพอได้เป็นนักร้องแล้วมันก็ฝันอยากจะเป็นนักร้องที่แบบออกเทปหรือว่าอยากมาแข่งที่นี่
ครับ
ครับ
แต่ก็
อือฮึ
จะคิดตะโกนใจว่าเฮ้ฝันมันจะเป็นได้แค่ลมๆแล้งๆหรือเปล่า
อือฮึ
อืมครับ
อยู่ดีๆก็ ชวนมาแข่งมีคนชวนมาแข่ง
ครับ
น้องฝนเขาชวนมา
ครับ
แล้วก็พูดว่าไปกันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็เลยเป็นเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้
แล้วก็พูดเลยโดยที่แบบเป็นเป็นโจทย์ต้องร้องคู่กับรุ่นพี่เดอะสตาร์ด้วยนะครับก็เป็นคู่กับพี่จิ๋วนะครับ
คือก็ตีความว่าไม่แข่งยิ่งแพ้เราแข่งที่นี่เราเห็นไอดอลคนนี้เราเห็นคนในเราเชียร์พี่จิ๋วมาอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองคู่กับเขาในเพลงนี้ด้วยอยากลองคู่กับคนร้องเพราะเขายิ่งเก่งเราก็ต้องยิ่งทำแบบให้ดีๆ เพราะเขาเก่งมากพอร้องเพลงเพลงนี้เสร็จปุ๊บก็จะ ไม่มาอยู่ตรงนี้ได้มีเพลงเป็นของตัวเอง
ครับอืม
อือฮึ
ก็เป็นเพลงของตัวเอง
ครับอืม
อือฮึอือฮึ แบบเอ่อ กลัวความมืด
กลัวความมืด
ซึ่งเพราะมากนะ
ครับ
ช่วงเวลานี้เลยก็คือก็บอกเลยว่าตอนนี้ผมได้เพลงของตัวเองนี่คือเพลงของผม ชื่อเพลงกลัวความมืดกลัวความมืดก็เป็นเป็นช้าเหมือนกันแต่ข้างหลังจะเป็นล็อกโอ้ยดีใจอ่ะตอนได้เพลงครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นเลยนะแบบ โหเพลงกูนะ พอใจที่เรามีเพลงของเราเองถ้าถ้าเพลงเราเพราะและเพลงเราดีเนี่ยมันก็ดีใจอีกก็ดีได้เพลงเพราะด้วย ผมชอบจบจบท้ายคือ ผม จะไม่ลืมความทรงจำนี้
อือฮึ
อีกเลยก็คือ
อืมอืม
เราจะได้ไม่ลืมกันของพี่เบิร์ด สัญญาว่าจะไม่ลืมความทรงจำนี้
อือฮึ
แล้วก็อยากปิดอีกเพลงนึงด้วยความสุขความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุดครับเป็นฮุก
อ่ะอันอันยังไงนะเมื่อกี้เพลงอะไรนะสุดท้าย
ฮุกหนึ่งด้วยก็ได้ ที่สุดท้าย
ก่อนก่อนความสุขความทรงจำ
เราจะได้ไม่ลืมกัน
เราจะได้ไม่ลืมกัน
ชื่อเพลงเราจะได้ไม่ลืมกัน
บวกกับบวกกับเพลงความสุขความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุด
เอ่อถ้าพี่จะคอมเมนต์นะครับ แต่ละเพลงแต่ละเพลงพี่ก็โอเคแต่ว่า พี่คิดว่ามันนิดเพลงเปิด ที่เป็นเรามากกว่า เข้าใจไหมฮะแต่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 นี่มาเปิด
อืม
นักร้องข้างนอกเลยมันงงว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตนี้ตกลงเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งเหรอวะหรืออะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาก็เปลี่ยนได้แต่ทุกอย่างแต่มันก็เหมือนเดิมหมดเลยนะแค่เพิ่มมาอีกเพลงหนึ่งข้างหน้านั่นเอง อาจเป็นเป็นเพราะความกลมกลมของโลกหรือเปล่าเราถึงได้มาเจอ
ฮะ น้องจะร้อง
แล้วก็เหตุผลร้อยแปดมันเป็นเหมือนกับ เหมือนกับมันก็สื่อประมาณว่าร้อง ขอบคุณก่อน
ได้
ก็เป็น
ดีไหมชอบไหม
ชอบครับ วันอาทิตย์ลืมคิดถึงไปเลยด้วยเอ้ยวันอาทิตย์ด้วยนี่หว่าอีกหนึ่งเพลง วันอาทิตย์ ก็คือถ้ามูจบก็คือต้องแบบว่าแมสนิดนึงใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ความหมายดี
ความหมายดีๆอิ่มๆ
อิ่มอิ่ม พี่ว่าเป็นเพลงอิ่มก็นี่ไงก็เก็บอยู่ในหัวใจของฉันรู้จักป่ะนาทีที่เราของคนได้โอ้ยดังนะเว้ย
ผมรู้จักนะ สบตากัน
ๆก็อยู่ที่ว่าอยากลองด้วยหรือเปล่าถ้าอยากลองก็ก็เอาก็ได้
ได้ก็ได้
อ้าวโอเค
โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลห่วงที่สุดคือสคริปต์ห่วงที่สุดคือการพูดคิดว่าต้องมีจุดหมายในการพูดมากกว่านี้แล้วก็ประเด็นน้อยกว่านี้
และสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปชมการประกาศผลและคอนเสิร์ต The Star ห้า ในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤษภาคมนี้ ก็สามารถขอบัตรเข้ามาได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ตัว D แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตมันๆแบบนี้ใครๆก็อยากชมครับ แล้วก็มาถึงการซ้อมกับวงดนตรีกับ mini คอนเสิร์ต 30 นาทีของ Dew ครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขห้า
ด้วยการจะหาความจริง หาอะไรอ้างอิงวุ่นวายสิ่งเดียวที่ฉันจะบอกไป ฉันเป็นสุขใจ ได้รักเธอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอไม่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
ชอบผมชอบเออเหตุผลร้อยแปดเพราะว่าได้อย่างที่ต้องการ คือช่วงแรกเป็นแบบประสานเสียงหัวแบบกัสเบลแบบว่าร้องเพลงในโบสถ์อย่างเงี้ย เออชอบเออ น่าจะดูดีฟังแล้วมันดูดีผมชอบ
ครั้งนี้ ฉันไม่จำเป็นอย่างครู สอนฉันให้เข้าใจรักเราเป็นเช่นไรขอบใจจริงๆให้มันหักเลยดีกว่า ทั้งที่ฉันเจ็บไม่ยอม นั้นไม่มี มองจากนี้ไม่เจอมองจากไหนถึงเจอในการที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ คือว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆรักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me
เรื่องการร้องไม่ค่อยนะจะมีร้องกับพี่จิ๋วอะ ที่ไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเพราะว่าเลนส์มันต่ำ
ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้ เลย
จิ๋ว เอาเสียงมาจากไหนไม่รู้อะเออพูดแบบพูดธรรมดานะแต่แบบเวลาร้องนี่คือแบบ เอาเสียงมาจากไหนไม่รู้อะมีเทคนิคแต่ละประโยคแบบ โอ้โห อันนี้เขาออมแล้วนะเนี่ย เออเขาออมให้ผมด้วยนะ
น่าเสียดาย อยากเก็บมันไว้ เมื่อไปเจอใคร ที่แค่ ไม่อยากยิ่งช้ำ และคนที่เราแค่ ไม่รู้เลย ยิ่งช้ำยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ ไม่มีวัน รู้เลย
มีปัญหามากที่สุดจะเป็นเพลง เราจะได้ไม่ลืมกันแล้วก็ความทรงจำไม่ที่ที่สุดเพราะว่าเอาสองเพลงต่อกัน
ไหล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
เนื้ออยู่ไหนครับ
มันต่อกันได้แต่มันแบบ ผมรู้สึกว่าประหลาดประหลาดอ่ะ
คือคือสำหรับวันนี้แต่ผมถ้าผมนะเดี๋ยวไปถึงวันนั้นผมอาจจะ เราอาจจะดูกันอีกทีก็ได้ด้วย feel ที่มันพาไปถึงเวลานั้นอาจจะไปแก้กันตอนนั้นอีกทีก็ได้
งั้นเอาแบบเดิมไปก่อนแล้วกัน
แบบเดิมแบบมีกลับมาตรงนี้อ่ะโอเค
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี
น่าจะดีเพราะผมชอบเพราะว่า มันเป็นเพลงที่แบบผมเอามาทำใหม่แทบทุกเพลง
ดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
แต่แต่จากที่แบบว่าดนตรงดนตรีร้องเลิ้งที่ซ้อมมานะ ก็ ก็ผมก็พอใจอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับ การ คลิปพูดบนเวทีหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วล่ะ